ผู้เฝ้าดูได้ปรากฏตัวลงมาแล้ว gachiakutanime ในตอนล่าสุด มีหลายคนนั้นได้สงสัยเอาไว้ว่าตัวละครปริศนามหึมาตัวนี้ ที่นั่งเฝ้าเขตแดนระหว่างเบื้องบนและเบื้องล่างนั้น มันคือตัวเดียวกับรูโดและชายสวมหน้ากากที่ตกลงมายังโลกเบื้องล่างนั้นได้เห็น แต่ครั้งนี้เนี่ยมันโผล่มาให้เห็นกันอย่างชัดๆ โดยตามหนังสือมังงะที่ได้ปรากฏออกมาแล้วเนี่ยผู้เฝ้าดูนั้นมีลักษณะรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่เป็นลักษณะที่ใหญ่มหึมามีกระดูกสันหลังที่โผล่มาชัดเจน ใบหน้าที่เปิดออกมามีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมและวงกลมที่อยู่บนใบหน้า และหน้าที่ของมันที่พวกเรานั้นได้รู้ในตอนนี้นั่นก็คือ การที่ได้มอบความตุยระหว่างผู้ที่ข้ามไปมาระหว่างเขตแดน แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงและยังเป็นปริศนาให้กับคนดูว่าทำไมรูโดกับชายสวมหน้ากากนั้นถึงไม่ตุยไป ทั้งนั้นที่ทั้งคู่นั้นก็ข้ามเขตแดนมาเหมือนกัน แต่ถ้าตามปกติคนที่ข้ามมาจะต้องตุยเหมือนเนลเดเพราะฉะนั้นจะมีคนที่ข้ามมาได้และไม่ได้ แสดงว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างในการข้ามเขตแดนอยู่ก็เป็นได้ แต่ก็ยังไม่สามารถบอกได้ เพราะเราก็ยังไม่ได้รู้เหมือนกัน เพราะว่าในอนิเมะและมังงะยังไม่ได้เฉลยออกมา หรือว่านี่จะเป็น plot hole กันแน่ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง